LadyBanna
สวัสดีค่ะ ช่องพี่แรมมี่ LadyBanna ค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการชำกิ่งฟ้าทะลายโจรให้รอดและติดเร็วค่ะ นี่ก็คือต้นฟ้าทะลายโจรนะคะ ที่เราได้นำมาปลูกไว้ค่ะ ต้นฟ้าทะลายโจรนะคะ ก็จะขยายพันธุ์ได้สองวิธีค่ะ วิธีแรกก็จะเป็นวิธีการขยายพันธุ์โดยการนำเมล็ดไปหว่านนำเมล็ดไปปลูกนะคะ วิธีการนำเมล็ดไปปลูกนี้ก็คือจะโตช้าค่ะ ส่วนวิธีที่สองนะคะก็คือวิธีการปักชำค่ะ วิธีการปักชำจะทำได้เร็วค่ะ แล้วก็ต้นฟ้าทะลายโจรก็จะโตเร็วด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปปักชำนะคะ เราก็จะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะคะ ว่าต้นฟ้าทะลายโจรจะมีลักษณะยังไงบ้างนะคะ ต้นฟ้าทะลายโจรนะคะ ต้นของเขาจะมีลักษณะเป็นเหลี่ยมค่ะ นี่นะคะ ลำต้นของเขาจะเป็นเหลี่ยมๆค่ะ แล้วใบของฟ้าทะลายโจรจะเป็นใบยาวๆลีๆค่ะ ส่วนดอกของฟ้าทะลายโจรก็จะเป็นดอกสีขาว ข้างในจะเป็นสีม่วงค่ะ ต้นนี้ยังไม่เป็นดอกค่ะ วิธีการดูแลรักษาต้นฟ้าทะลายโจรนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้ต้นฟ้าทะลายโจรแก่เร็วหรือว่าตายเร็ว ก็ให้สังเกตดูนะคะว่าถ้าหากว่าต้นฟ้าทะลายโจรของเราออกดอกนะคะ ให้รีบเด็ดออกมาค่ะ การที่เราเด็ดดอกฟ้าทะลายโจรออกนะคะ จะทำให้ต้นฟ้าทะลายโจรของเราไม่แก่เร็ว ไม่ตายเร็วค่ะ แล้วก็อายุยืนด้วยค่ะ หลายท่านคงทราบนะคะว่าประโยชน์ของฟ้าทะลายโจรดียังไงบ้างนะคะ ต้นฟ้าทะลายโจรนะคะ เขาก็ได้นำไปในการรักษา แต่ก่อนนะคะก็เป็นการรักษาไข้หวัด หรือว่าจะเป็นไข้ตัวร้อนก็รักษาได้ค่ะ แล้วก็หายด้วยค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ เขาก็นำมาสกัดนะคะ ในการรักษาโรคโควิดได้ด้วยค่ะ บางท่านก็นำไปกินแบบต้มนะคะ ต้มผสมกันกับพวกขิงข่าตะไคร้นะคะ แล้วก็กระชายค่ะ ก็ปรากฏว่ารักษาโรคโควิดได้หายเป็นอย่างดีเลยค่ะ ส่วนรสชาติของฟ้าทะลายโจรนะคะ ก็จะมีรสชาติขมค่ะ ขมมากๆค่ะ ขมจนชนิดที่แบบว่ากลืนน้ำลายเนี่ยแทบไม่ได้เลยค่ะ ขมมากๆเลย แล้ววิธีการนำไปทานนะคะ ก็คือฟ้าทะลายโจรเนี่ยเขาจะไม่ให้ทานเยอะนะ ทานได้ไม่เกินห้าวันนะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อตับไตค่ะ ระบบภายในของร่างกายของเราอะค่ะ ก็คือไม่แนะนำให้ทานติดต่อกันหลายวันนะ วิธีการเลือกกิ่งของฟ้าทะลายโจรไปชำนะคะ อันนี้เราจะสามารถชำได้สองแบบนะคะ ก็คือชำแบบในดินแล้วก็ชำในน้ำได้ค่ะ ชำในน้ำก็คือการไม่ใช้ดินค่ะ วันนี้เราจะชำแบบการใช้ดินค่ะ เราก็จะเลือกกิ่งก่อนนะ วิธีการเลือกกิ่งนะคะ เราก็จะเลือกกิ่งที่แข็งแรงหน่อยนะ ก็จะเป็นกิ่งที่แข็งๆหน่อยค่ะ เราก็จะเลือกกิ่งนี้นะ วิธีการตัดนะคะ ให้เราตัดลงไปที่ข้อนะ ค่ะ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นเนาะ วิธีการเลือกตัดต้นฟ้าทะลายโจรนะคะ เราก็จะเลือกกิ่งที่แข็งแรงนะ นี่ค่ะ แล้ววิธีการตัดเราก็จะเลือกตัดตรงข้อนะคะ นี่ค่ะ เราได้แบบนี้มาแล้วนะ จากนั้นเราก็จะตัดออกอีกค่ะ เราก็จะตัดออกอีกค่ะ ตัดตรงที่เป็นข้อๆนี้ออกนะ เนี่ยเขาจะมีตาตรงนี้ค่ะ นี่ แล้วให้เราตัดออก ประมาณสองข้อนะคะ ให้เหลือแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ นี่ รากของเขาก็จะออกตรงนี้นะ ค่ะ เราให้เหลือสองข้อแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ให้เหลือยอดประมาณสักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะคะ วิธีการชำให้ติดเร็วๆนะคะ เราจะใช้น้ำยาเร่งรากค่ะ น้ำยาเร่งรากของเรานะคะ ก็จะมีนี่เลย ผงชูรสนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ เราก็จะเทลงไปนะ ใส่ไม่เยอะนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ผสมในน้ำนะคะ แล้วตามด้วยกะปิค่ะ ทั้งสองอย่างนี้นะคะ เราก็จะนำมาผสมรวมกัน อันนี้ก็ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วคนเข้ากันให้ละลายดีๆนะคะ ให้กะปิกับผงชูรสละลายเข้ากันค่ะ เพราะว่าในกะปิและก็ผงชูรสเนี่ยจะเป็นน้ำยาเร่งรากอย่างดีเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีกะปิกับผงชูรสนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้เครื่องดื่มชูกำลังก็ได้นะ ถ้าใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เพื่อนๆก็ใช้ประมาณครึ่งฝานะคะ อันนี้ก็คือวิธีการทำให้ต้นฟ้าทะลายโจรของเราออกรากได้เร็วขึ้นค่ะ เราก็จะนำมาแช่ไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ เพื่อนๆจะหาอะไรมาแช่ก็ได้นะ เราก็จะใช้แก้วนะคะในการแช่ค่ะ แช่ไว้เลยค่ะ แล้วก็รอเวลาสิบนาทีค่ะ จากผ่านไปสิบนาทีค่ะ ตอนนี้ก็แช่เสร็จแล้ว ต้นฟ้าทะลายโจรของเราก็ยังเขียวสดแล้วก็ยังสดชื่นอยู่เลยค่ะ จากนั้นให้เรามาเตรียมดินนะคะ ดินที่เรานำมาใช้นะคะ ก็จะมีความชื้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ข้างล่างนะคะ เราก็จะเจาะเป็นรูเพื่อที่จะให้ระบายน้ำออกได้นะคะ เราก็จะเจาะตรงกลางค่ะ เจาะตรงกลางลงไปเลย ลึกประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำฟ้าทะลายโจรที่เราแช่น้ำยาเร่งรากเสร็จแล้วเนี่ย ให้นำลงไปปลูกเลยค่ะ วิธีปลูกเราจะปลูกให้ลึกลงไปนี่นะคะ ประมาณนี้ อันนี้เขาเรียกว่าการชำเนาะ เมื่อกี้พูดผิด เป็นการปลูกค่ะ แล้วก็จะกดลงเล็กน้อย จากนั้นให้เรานำถุงพลาสติกมาครอบนะคะ แล้วให้ใช้หนังยางนะคะ รัดไว้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะมีความชุ่มชื้น แล้วก็จะทำให้ต้นฟ้าทะลายโจรของเราติดรากได้ง่ายค่ะ ประมาณสามสัปดาห์ รากของฟ้าทะลายโจรก็จะงอกแล้วค่ะ นี่ก็คือผลงานการชำกิ่งฟ้าทะลายโจรค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ